ก็สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราจะมาล่ารถในเซ็นทรัลในเซเว่นบ้างนะครับ เราก็จะมีการแกะล้ออะไรบ้างนะครับ ในวันนี้นะครับมามาล่ารถกันเลยนะฮะ กราบสวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราก็จะมาแกะล้อ Majorette บี เค หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสองสี่นะครับ มามาแกะกันเลย มีเสียงรบกวนจากสัตว์ตัวไหนทุกคนก็ไม่เป็นไรนะฮะ ร้องเพลงแบบมันเมาอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็น Porsche เก้าห้าเก้า หรือเปล่านะ Porsche Porsche เก้าสามสี่ นะครับ เป็น Porsche เก้าสามสี่ ล้อทองนะ เปิดประตูได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ และกล้องนี่ก็ ดีเหลือเกิน นี่ เปิดประตูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปล่ารถในเซ็นทรัลกันนะครับ ไปดูที่ร้าน ดี ไอ วาย กันเลย เราก็จะมาดูใน ดี ไอ วาย นะฮะ
มาทุกคนเราเจอรถในนี้นะเอาให้ดูนะเป็นรถที่ผมตามหาอยู่ หาเห็นด้วยนะ นี่อันนี้ผมตามหาอยู่ นี่ นี่คือล้อแบบปกติทุกคนดู นี่ล้อพิเศษนี่ล้อปกติ โอเค เอามาเอาโทรศัพท์มาดิ ดูกันว่ามีล้อพิเศษไหม ดูแล้วไม่มีผมเจอรถหายากอีกแล้ว นี่ Lamborghini อย่างสวย เจอสองคันเลยทุกคน ล้อแบบนี้ไม่ค่อยมีนะ จะมีแบบล้อแบบธรรมดานะมีล้อแบบพิเศษ นี่ก็สวยนะทุกคนฮอนบิวไม่ใช่ไอเนี่ยไม่สามตาโต ผมมาในวันก็ได้คันนี้ครับ ล้อมันแบบสวยมากไม่ค่อยมีมั้งไม่ค่อยมีแหละผมหาแล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่ล้อแบบนี้จะมีแบบล้อธรรมดามีล้อแบบรายละเอียดสูง นี่น่าจะเป็นรถ ของ ไอ เอ็ม แซด Toy นะฮะสวยมากเลยนะครับ นี่อย่างเช่น Mercedes-Benz หรือว่า Jaguar I-Pace Trophy นะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ ไปกันไปกันเลยนะฮะล้อสวยมาก
แล้วคุณก็ไปดูที่โมชิโมชิกับผมกันเลย ว่า โมชิโมชิก็จะมีส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะไม่ใช่ Hot Wheels นะครับ เป็นรถแบบนี้เลย รถทหารอะไรพวกเนี้ย และผมก็ได้เขียนชื่อช่องเอาไว้ด้วยเป็นเครดิตอะไรก็มาดูกันได้นะครับเผื่อเจอนะเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีไม่กินบ้านดอน อือหือนี่นะครับ Hot Wheels นะครับผมเจอสองคันนี้ที่เด็ดที่สุดนะ นอกนั้นเป็นแฟนตาซีหมดเลยนะครับ อ่าแฟนตาซีนอกนั้นเป็นแฟนตาซีนะ แล้วรถที่ผมอาจจะเที่ยวไม่ได้เด็ดเท่าไหร่ ผมก็ได้แกะสองคันนี้มานะครับมาด้าไมต้าแล้วก็ บี เอ็ม เอ็ม สาม จี ที อาร์ หรือเปล่าน่าจะใช่ จี ที อาร์ จ่ายตังค์กันเลย ขอดูหน่อยขอดูรถหน่อยครับ นี่สวยมากไป พอไปหาซื้ออะไรในโรบินสันเสร็จแล้วน้องผมก็ไปหา <coughs> ไปซื้อชูครีมกับผมมาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าไปดูกันเลย นี่ครับอ่าชูครีมมาดูกันว่าน้องผมจะแชวกเข้าไปอย่างอร่อยอร่อยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าผมชื่อ
เอาแชวกเลยน้อง แชวกเข้าไป อืม อร่อยไหม
ไม่เหรอ
เอาแชวกเข้าไปแชวกเออ เห็นไหมแตกเต็มปากเลยทุกคน เต็มปากเต็มคำ
แต่ แต่ครับอะ
แตกคาปากเลยทุกคน โอ้ไม่รู้ชาไทยนะชิมแล้วอร่อยมากสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย คิดทำท่าบ๊ายบายดิ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเซเว่นจะมีของเด็ดหรือเปล่ามาดูกันเลย นี่ครับเซเว่น มีล้ออันหนึ่งกับ
เซเว่น
ไอเซเว่น
ผมว่ายังไงก็ไม่ถึง
ผมจัดคันนี้ดีกว่าจัดคันนี้
คือผมก็อยากสวยดีนะ
จัดคันนี้แล้วคันนี้รถอะไร โอ้ทำอีกทีดิ อีกด้านหนึ่ง อ๋อสีตอง บายทุกคน
เห็นไหมนะ ว้าว
มาเซเว่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืม มีอะไรไหม ไม่มี
สายพ่อเด็กเจ็บ
สายพ่อเบรกเทียบตาย นี่รถบรรทุก น่าไปแต่งมาก ไม่มีจริงดิ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน อะไรไหมครับ
มันต้องถอดน้ำตาออกก่อนพี่ดี
แต่ว่าไม่เจอรถ Hot Wheels เลยนะครับเมื่อกี้เจอของเด็ดตอนนี้ไม่เจออะไรเลยนะครับ สายเบรกแทบขาดเมื่อกี้เบรกแตก ทุกคนถึงเซเว่นปั๊มแล้วผมไม่ได้นับอะแต่ว่าเซเว่นเที่ยวอะไรมาลุยกันเลย
ไหนวะ
กับใครนะ รถอะไรวะฮะ
เออ ซิลิก้าก็บอก
ใช่ซิลิก้า นี่ซิลิก้านะกับไข่ผมรู้ไม่เป็น
เลขยี่สิบสอง
มองไม่เห็นเลย ไอ้ที่ผมบอกว่าซิลิก้านะครับมันคือ Toyota สองพัน จี ที นะผมพูดผิดเท่านี้แหละทุกคนเซเว่นต่อ เซเว่นเที่ยวไหนไม่รู้ลืมมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอ Super Hunt หรือเปล่านะ Super Treasure Hunt เฮ้ย เฮ้ยไข่เยอะมาก อืม
ทำอะไรก็ไม่รู้ มันมีอะไรใช่ไหมไม่รู้ มันของเล่นมันใช่ไหม ไอ้จะจะอีซูซู เฮ้ย เอา เอาเปล่า โอ้ยไม่น่าดี บ๊ายบาย
ก็สำหรับที่ผมไปล่ารถนะครับผมก็เจอเจ้าเบนซ์สีชมพูนะครับล้อสวยๆเลยมันจะดูสวยกว่าชาวบ้านเขาที่เป็นล้อเงินเงินครับ แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม จี ที อาร์ แล้วก็ Mazda Miata เอ็ม เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ Nissan สี่ร้อย แซด ของ Majorette แล้วก็ Mazda ไอ เอ็กซ์ เจ็ด ของ Hot Wheels นะครับเป็นลาย Project U ซึ่งเป็นยี่ห้อเบรกหรือผ้าเบรกนี่แหละสำหรับวันนี้นะครับบายบายแล้วก็ Porsche เก้าสามสี่นะครับสำหรับวันนี้เข้าไป
เรามาแล้วเจอแล้วนะครับ เรามาแล้วเจอแล้วนะ เรามาเล่นแล้วนะครับ
เรามาได้เสร็จแล้วนะ